สัมพันธ์ดังระดับโลกอยู่แล้ว แต่ตอนนี้คือสิ่งที่อาจจะ เดี๋ยวนี้โลกเขาก็ไปเที่ยวกันเยอะเนาะก็คืออาจจะหลงหลงลืมลืมบ่อสร้างไปบ้างนะคะ แต่บ่อสร้างก็ยังมีลมหายใจอยู่ แล้วก็ขอมาช่วยต่อชีวิตหล่อลมหายใจให้กับชุมชนชาวบ้านช่างทำร่มด้วยค่ะ
ประสบปัญหาเรื่องขาดรายได้ บ่มีรายได้เลย แต่ถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามารายได้มันก็จะมีขึ้นพ่องนะเจ้า สินค้าก็จะได้ขายพ่องนะฮะงานเราก็จะได้ทำโดยนะเจ้า